ท็อปชั้นที่เจ็ดอ่ะ มันดูไม่เป็นปัญหาเลยอ่ะ แล้วแก้แก้ทีนี้ไหมบอยชั้นที่เจ็ดใช่ไหมช่างช่องของช่างเบนอ่ะ
ใช่ครับ
ทำไมมันไม่มีปัญหาเลยชั้นนั้นอ่ะแปลกมาก
เราดูอาจารย์ดูรอบแล้วครับ ปรับแก้รอบแล้วครับ
ไม่ใช่ไม่เฉพาะชั้นที่เจ็ดสิ
อ๋อ
เออมันมันจริงๆแล้วตัวมันเองก็ก็ไม่ค่อยเหมือนกันนะเพราะมันเกิดจากการทำแต่ละอันใช่ไหม
ใช่ครับ
เออแล้วทำไมมันได้วะ เออเมื่ออาจจะเป็นเพราะเส้นตรงหงอนนะนะหงอนมันค่อนข้างตรงนะ
เหมือน เหมือนตอนที่อาจารย์หงอนมันมันใหญ่ใช่ไหมครับที่อาจารย์ว่าช่วงบนใหญ่ครับ
อืมอืมอืม
อาจจะเป็นตัวนั้นทำให้มุมมองจากทางนี้ได้ไหม
อืม เออเออมีส่วนนะ ก็อาซุปนี่ไงเจ็ดกับหกอ่ะ หกมันไปใหญ่เสียถ้าเอาหกขึ้นเจ็ดเจ็ดลงมาหก อืมมันไม่ลำดับ มองเห็นชัดเลยมดถ้าอย่างนั้นระหว่างที่จะปรับปรุงยอด
ครับอาจารย์
ก็คือปรับปรุงยอดก่อนแล้วค่อยมาทำ support เหรอ
ก็เดี๋ยวตอนนี้ถ้าได้แบบก็สั่ง support แล้วก็ใส่ support ไป
อ๋อต้องสั่งก่อนอ๋อก็พอดีในขณะที่รอ
ใช่ครับ ใช่
support ก็ทำยอดนู่นไป
ใช่ใช่ครับ
แล้วเดือนหนึ่งนี้
ก็ใกล้เคียงอยู่อาจารย์
ใกล้เคียงแปลว่าอะไรวะแปลว่าได้ก่อน
ใกล้เคียงหมายความว่าได้ได้อาจารย์อาทิตย์ละหนึ่งต้นน่ะที่เราคุยกันไว้ครับ
เออเออ อืม เออมันมีมันมีอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวขอตัวเลขไอ้ไทม์ไลน์ด้วย
ครับ
ที่ว่าในสี่เดือนแปดเดือนเนี่ย
ครับครับ
เพราะว่าผมจะทำเอกสารนิดนึง
ได้ครับอาจารย์
อืมพิมพ์มาในไลน์ก็ได้นะ
ได้ครับ
เออผมจะเมื่อคืนจะเขียนแล้วเอ้าลืมไปว่ามันจากเดือนไหนไปเดือนไหน
อันนี้ผมส่งให้พี่บอยแล้วแต่การที่
ไหนดูสิ
ครับ
เบื้องต้นเป็นเป็นที่เราคุย
เอ้าทั้งนั้นแหมนี่ก็อมภูมิอยู่ไหนอันไหนวะ
<laughs> อันนี้ตอนตอนหนึ่งตอนสอง
อ้าวงั้นผมถ่ายรูปไปทีงั้นน่ะ
ครับอาจารย์
อือ เออทีนี้มันลืมไปหมดมันที่พูดอ่ะคือคือสองสองใช่ไหม
สองสองครับอาจารย์
เดี๋ยวที่ก็คือสองสี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าเราพูดถึงสองเนี่ย มันก็คือมันก็คือแปดนะ
ใช่
ก็หมายถึงว่าข้างบนเป็นสองนะหนึ่งสองใช่ไหมแต่สี่ด้านใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
อ่ามันก็คือแปดนะ
ใช่
ไอ้นี้ก็คือสี่
ใช่ครับอาจารย์
ใช่ไหมฮะเออเพราะนี่มัน
ใช่
cross กันลืมไปอ่ะแต่นี่เราพูดถึงซ้อนที่สองก็คือทั้ง cross กันใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ้าวเพราะงั้นมันมันสามารถไหม แล้วมันสามารถอย่างนี้ คือคือแผนงานเนี่ย มันมันแม้จะยืดหยุ่นได้เนี่ย
ครับ
นั่นก็คือว่ามันเป็นเรื่องของสุดวิสัย
ครับ
แต่เวลาทำไทม์ไลน์เนี่ย
ครับ
ทำให้มันคุมได้ไหมหมายความว่าไอ้นี่อีกหน่อยหนึ่งเนี่ย
ครับ
ทำไปเหลือยัดเข้าไปในนี้แหละ
ครับอาจารย์
แล้วถ้าเกิดว่ามันหลุดเวลามันไม่ตรงก็ถือว่ามัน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 อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ
ครับ
มันช้ากว่ากำหนดเท่าไหร่ก็จะมันก็ได้เป็นเปอร์เซ็นต์มันตัวเลขเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ครับ ได้อาจารย์ได้
เออถ้างั้นถ้างั้นในแปดเดือนเนี่ยเอาหมดเลยสิ
ครับ
แล้วไอ้ตรงนั้นเราเข้าใจว่า มันจะเป็นไปตามแผนหรือว่า อ่าคาดเคลื่อนไปนั้นนั่นอีกเรื่องนึง
ครับ
เออ
ได้อาจารย์เดี๋ยวผมปรับตอน
อืม ทีนี้ทีนี้ไอ้ความความที่ว่าคุณวิทยาความที่ว่าไอ้ process เนี่ยมันแยกจากกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ทำพิมพ์โมกับขี้ผึ้งใช่ไหม
ครับ ใช่อาจารย์
กับกับกับอีกแก๊งไอ้เรื่องเทไม่ต้องพูด
ใช่
มาพูดถึงไอ้ต้นกับปลายต้นก็คือไอ้ไอ้ไอ้แก๊งที่ทำโมกับ ขี้ผึ้ง
ครับ
ส่วนปลายก็คือไอ้เลิฟ
ใช่ครับ
ที่มาต่อที่มายกใช่ไหมไอ้ตรงไอ้เลิฟเนี่ยไม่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 ห่วง
ใช่ครับ ครับ
ห่วงตรงขี้ผึ้ง
ใช่
เพราะนั้นเวลาคิดทั้งหมดเนี่ยคิดตรง ความเป็นไปได้ในการทำ process แรกให้มันครบ
ครับ
และไอ้พวกนั้นมันทยอยไง
อืม ครับ
เพราะว่ามันไม่มีทางจะเสร็จพร้อมกันได้ไงถ้าขี้ผึ้งไม่ทำไอ้นั่นก็นั่งลังรอไงเพราะฉะนั้นขี้ผึ้งเนี่ยมันสามารถพัฒนา
ใช่ใช่ ใช่ครับ
เพราะนั้นไอ้เวลาที่ผมพูดยัดลงไปให้เต็มเนี่ย
อืม
ให้เต็มจำนวนงานทั้งหมดเนี่ย
อืม
เอาขี้ผึ้งเป็นเกณฑ์
อ่าได้
ถ้าไปเอาไอ้บอยไอ้เอาเอาเอาไอ้
แล้วเป็นเกณฑ์ไม่ได้
ไม่ได้มันไม่ได้เพราะนั้นเพราะนั้นมันมันมันจะไปมาติดแล้วไง
ครับ
เพราะถึงโดยหลักการมันจะติดพร้อมกันได้ยังไง
ครับ ครับ
มันต้องทยอยอยู่แล้วใช่ไหมฮะเออทั้งนั้นคิดเนี่ยที่ว่าเนี่ยคือคิดเรื่องโมกับกับขี้ผึ้ง
ครับ ได้ครับอาจารย์
แล้ว ส่วนการติดตามผล ในการปฏิบัติงานตามแผนเนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งให้พวกคุณวิทยาเนี่ย
ได้ครับ
ติดตามเอาเอง
ครับ
โดยใช้ไอ้ตัวนี้มันมดไปแก้ตรงนี้ให้
ได้ครับ
แก้มาโดยหลักการที่ว่าเนี่ยเอาขี้ผึ้งกับโมเป็นเกณฑ์
ครับได้ ครับที่พึ่งกระโมเป็นเกณฑ์
เอาเอาไปเอาไปก่อนที่จะเผยแพร่มั่ว ลบทิ้งไปนี่ก็ไปแก้
แก้ให้
เพราะจริงๆมด โทษจริงๆแล้วไอ้ที่ผมบอกบอกที่ว่าใส่เข้าไปให้ครบเนี่ยมันก็ไม่นิดเดียวเองอะนะ
อ่าจั่ว
คือมันเป็นลูกเล็กๆเนี่ยใช่ไหมเออ
ครับอาจารย์
นี่ถ้าเกิดว่ามันจะผิดแผนก็ให้มันผิดอย่างเงี้ย
เป็นให้
อันเล็กๆน้อยๆใช่แต่ผมเชื่อว่าถ้าเอาขี้ผึ้งเป็นเกณฑ์เกณฑ์ได้
ครับอาจารย์ใช่ถ้าขี้ผึ้งจบโลหะก็จบ
ใช่ไหมฮะ ใช่ก็ ก็ผมยังคิดว่าคือเอ้ยมดมันคิดยังไงว่าไปจบตรงไหนเอาขี้ผึ้งนั่นแหละมันเห็นใช่ไหมฮะเออ
ครับ ใช่ ใช่ถ้าขี้ผึ้งจบโลหะ
ถ้าเกิดขี้ผึ้งคุณทำแล้วคุณแช่เอาไว้มันเป็นความเสียหายของบริษัทเองมึงต้องทำใหม่อยู่นั่นแล้ว
ใช่ ใช่
เขาไม่ทำอย่างนั้นกันแล้วอยู่แล้วไงอย่างน้อยก็เทเอาไปกองใช่ไหม
ครับ ใช่
อ่าตรงนั้นค่อยๆพัฒนาแล้วยกมาติด
ใช่ครับ
เอออย่างนี้ดีกว่าเอางั้นเอาขี้ผึ้งเป็นเกณฑ์
ได้
ไปหนักที่ไอ้สองคนนั่นน่ะ
ใช่ครับเป็นเกม
ไอ้ แปดเจ็ดหกนะหกแล้วมันใหญ่ใช่ไหม เจ็ดมันเล็กเห็นป่ะ มันไม่ลำดับนะ มันเคอะเขินน่ะงึกยักยึกยักอ่ะ วันนั้นผมเห็นเอ้าเฮ้ยทำไมมันสับกันวะ เออมันต้องเอาตัวใหญ่ขึ้นบนไง ซึ่งมันก็ขัดมันก็เหตุผลมันขัดแย้งกับไอ้พวกนาคปักใช่ไหม นาคปักก็ใหญ่อยู่บนไง เออ นั่นแหละมันคงจะวันนั้นแหละที่ผมก็ยังรู้สึกเอ้ามันใช้ด้วยกันได้แต่มันเห็นทีละตัว ก็คือไอ้ไอ้ใบที่มันบังคับพุงอ่ะมันมันท่าทีองศามันไม่ต่างกันไง ใช่ไหมองศาจั่ว เออ ถึงองศาจั่วจะต่างกันถ้ามันถ้ามันจัดใบให้มันให้มันได้มันก็ได้พอดีมันจัดใบมั้ง ที่ว่ามันสามารถใส่ได้สอง องศานี่หมายถึงองศาของ ของไอ้นี่นะของใบด้วยนะ ที่มันง้างออกนะมันมันประสานกับองศาของพุง เนี่ยเส้นเนี้ยเส้นเนี้ย เขาค้างไว้อันหนึ่งเนี่ย มันเขาทำให้ผมดูอันเนี้ย เสาของยอดทิศอะ เวลาทำลวดบัวตรงตรงเสาที่สีอ่อนๆนะใต้พูดถึงยอดทิศนะฮะ เนี่ย ท็อปเห็นไหมไอ้ไอ้ไอ้ลวดบัวตรง ที่แก้ไปแก้มาเนี่ยไอ้ตรงใต้ชั้นเชิงกรของยอดทิศอะ ที่มันมี ที่เป็นเชิงบาทขึ้นไปแล้วก็มีเส้นขั้นเนี่ย ผมคิดอะไรรู้ไหม คิดว่าเอ๊ะกูจะทำให้มันต่างไปจากไอ้ครั้งกับบรรยากาศของยอดใหญ่หรือจะทำให้กลืน เออเนี่ยเนี่ยคือความคิดไม่ได้เป็นการค้นหารูปแบบเลยนะนะเราจะทำให้มันหลุดออกมาว่ามันเป็นคนละส่วน หรือว่าจะทำให้มัน harmony กลืนไปเป็นอันเดียวกันนะ สรุปให้มันต่าง อืม ให้มันต่างออกไปเลยแล้วก็อารมณ์ อย่างกับเส้นที่มันเป็นเส้นขั้นแค่นั้นเนี้ยมันเหมือนเส้นเขาเท่ากับสะพานหนูนั่นน่ะ ใช่ไหมไอ้นั่นก็เป็นตัวเชื่อมโยงว่าเออมันมีภาษาอย่างเดียวกันนะอะไรเงี้ยแต่ว่าไอ้ curve ต่างๆก็ให้มันเป็นคนละภาษาคือมันใช้ทั้งสองอย่างอ่ะ อืมเพราะฉะนั้นไอ้เส้นที่มันอยู่อยู่ตรงกลางของเชิงบาทเชิงบาทนี่มันสูงนะแล้วผมทำเส้นนี้เข้าไปเส้นนั้นนะเท่าเส้นสะพานหนูใกล้เคียงกันนะ เออพาดเข้าไป บอยมันมีซุ้มบันแถลงอยู่อันที่มันเล็กแค่นี้นะ
ใช่ครับ
แล้วไม่มีช่อฟ้าหรอกมั้ง
มีครับ
มีไหนอะ
ก็รออาจารย์
ไม่ใช่ตัวแค่นี้คุณจะทำช่อฟ้าแค่ไหนคุณมองไม่เห็นแล้ว
<laughs>
ตัวนั้นไม่มี
ไม่มีเหรอครับ
เออไอตัวที่มันมีนะคือตัวที่มันของยอดใหญ่ผมจะมาแต่ง
ครับ
แล้วมันยังไม่ครบคุณต้องไปทวงมา
ได้ครับ
มันต้องใช้ตัวใหญ่กว่านั้นอีกนั่นมันเท่ากันสามตัว นั่นน่ะมันเท่ากันแล้วทำมาทำไมเท่ากันสามตัว เออเอาเอาให้ปรับให้แต่ว่าอีกแต่ว่าอีกขนาดอีกขนาดหนึ่งไอ้นี่ใช้ไม่ได้ต้องต้องใหญ่กว่านี้นิดหนึ่ง
มันต้องใหญ่กว่า ครับ
ส่วนไอ้ตัวเล็กแค่นี้ แล้วจะทำช่อฟ้าอะไรอ่ะเท่ากันไม่ขีด ไม่ต้องใส่อ่ะ นึกขึ้นได้ว่าวันนั้นเนี่ยเขาถามเข้าไปในไลน์หรือถามคุณตันกับผมจำไม่ได้แล้ว ว่าอาจารย์ให้อาจารย์ลำดับมาก่อนหลังการจัดซื้อ ผมก็ผมที่ผมตอบไปนะผมก็ตอบไปใน ไปในความเข้าใจว่ามันคำถามนี้ตอบไม่ได้แต่ว่าผมก็ตอบไปก่อนนั่นแหละเพราะว่าจริงๆแล้วเรามันอย่างอย่างกับไอ้เครื่องทรงพระเนี่ย ใช่ไหมฮะแล้วจะทำยังไงคือทุกอย่างมันเริ่มไปอย่างเงี้ย โอเคครั้งแต่ว่าที่ก่อนหน้านั้นที่ผม ที่ผมอธิบายไปเนี่ยมันที่บันทึกไปในตรวจ site เนี่ยมันเรื่องของข้างนอก
ครับ
ข้างนอกใช่ไหมฮะเช่นอยากจะให้เสร็จปีนี้ก็คือลำยองลำยองไม่มีปัญหาจัดซื้อไปแล้วก็มีด้ามบันคันทวยกระบัวปลายเสาเนี่ยคือไอ้สามอันเนี่ยถ้าจะให้ตอบเนี่ยตอบได้ แต่ถ้าจะหมายถึงทั้งโปรเจกต์เนี่ย แล้วงั้นพระประธานจะทับทิ้งเอาไว้เหรอ เครื่องทรงอะก็คาอยู่นั้นแล้วปั้นแล้วกำลังจะเสียหายเนี่ย ใช่ไหมคือมันจบที่คือผมนะมันงานปั้นเนี่ยมันไม่มีค่าใช้จ่ายก็จริงแต่ว่าพัฒนาหลังการหลังจากนั้นน่ะมันต้องนำไปสู่การทำพิมพ์แล้วมันจะดำเนินการยังไง พอดำเนินการไม่ได้มันก็พัง ทุกวันนี้หน้าบันเริ่มพังแล้ววันนั้นหล่นลงมาเพราะอากาศมันร้อนขึ้น แล้วมันจะทำไม่รู้จักมันไม่รู้ทำไงไงฮะ อืม ก็อย่างกับพูดขำๆไงคุณตันก็บอกอาจารย์ก็ใช้เงินอาจารย์นะทำไปก่อน <laughs> มันไม่ใช่ทำไปก่อนแล้วมันก็ทั้งทำเลยใช่ไหมเออไม่งั้นมันไม่ไม่ไม่ได้ไงแต่นี้ว่า ไอ้ที่ตอบไปวันนั้นก็คือว่า รู้ทั้งรู้แต่ว่าเอาถามมาก็ตอบไปแต่ว่าหมายถึงเฉพาะข้างนอกแต่งานอื่นเนี่ยมันไม่ใช่ไง แล้วไอ้ไอ้ชฎาเนี่ยไอ้พระมหาวิชัยนะ นั่นตอนนี้เป็นเรซินอยู่นะ ซึ่งบริษัทก็ดำเนินการเนี่ยแล้วสุดท้ายเรซินอายุมันยังไงล่ะ พอนานๆไปมันย้วยไหมอ่ะเอาเดี๋ยวเจ๊งนะเดี๋ยวเสร็จอ่ะ อืมมันมันถึงได้บอกว่ามันมันไม่ใช่นะอย่างนั้นนะ วันนั้นผมตอนที่ไปที่ประชุมที่บ้านผมบอกแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องอย่างที่คุณเข้าใจมันมากกว่านั้น เพราะว่า process ต่างๆเนี่ยรู้ไม่ได้เอาเนี่ยคุณวิทยาดูมายี่สิบปีแล้ว process บางอันรู้ได้ที่ไหนอ่ะ ใช่ไหมมันไม่ได้ไง นี่อย่างตอนนี้อย่างกับที่ที่บ้านผมอะ ที่ใช้เป็นที่ทำงานมาทั้งทั้งทั้งสับทั้งเรื่องเอกสารแล้วก็ทั้งการปฏิบัติงานปั้นออกแบบอะไรต่างๆนะรู้หรือเปล่าว่าทำอะไรกันนะไม่รู้นะ ที่มันออกมาเนี่ยมัน มัน เออมันไม่รู้ไง เออเพราะฉะนั้นน่ะโอเคไม่ไม่ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าต้องรับรู้ว่ามัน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 กระทบไปหมดเลยนะ อืม
คือที่ที่ที่ผมตอบไป ตอบไปในไลน์กลุ่มเฉพาะกรรมการ จริงๆผมจะกระตุ้นพวกพวกกรรมการ แล้วก็ตอนนี้มันก็มีอีกปาร์ตี้หนึ่งก็
คือคือ
ว่าอย่าโอเอก็คุณปอก็คือว่า
อ่าฮะ
อย่าอย่าพิจารณาอะไรกันมันโอเอมาก คุณเตรียมข้อมูลคุณอะไรกันเยอะแยะ
ผมเห็นเนี่ย
คือเจตนาผมคืออย่างนี้นะฮะ
คุณตันเล่าให้ฟังว่าอย่างที่คุณวิทยาพูดน่ะเพราะว่าเข้าใจอยู่คนเดียวไงผมก็เลยเอ้าเฮ้ยทำดังนั้นทำไงวะงั้นเพราะว่าเวลามันไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้มันโยงกันหมดไงและไอ้ที่โยงอ่ะกว่าจะตั้งต้นขึ้นมาเนี่ยโอ้โห เวลาที่มันผ่านไปเนี่ยมัน ถ้ามันคิดจากรูปแบบก็ไม่ยากใช่ไหมเขียนไปมันไม่ใช่ไงอย่างกันเนี่ยกรณีของ ของกำแพงแก้วเนี่ยง่ายๆเนี่ยผมต้องใช้เวลา ที่จะต้องคิดอ่านต้องเยอะแยะให้มันรู้สึกว่าเออมันจะอยู่ได้กันยังไงสภาพแวดล้อมความใหญ่หน้าที่ของมันคืออะไรยังไงก็ตัวอาคารเป็นไงต้องคิดเยอะนะ มันไม่ใช่กดปุ่มมาไม่ใช่นะ อืม อย่างกระลายหน้าบันเนี่ยผมคิดว่าจะเอาลวดเดียวตอนนี้ได้สามอันแล้วในแปดอันได้สามอันเนี่ยในระยะเวลาสามเดือนสองเดือนเนี่ยมันไม่เร็วเหรอแล้วมันเกือบตาย นี่นี่มือนี่บวมนะนี่นี่กระดูกเคลื่อนเลยนี่เพราะ เพราะว่าตอนหน้าหนาวไงเช้าขึ้นมามันแข็งนะเราก็ดีเอ้ยแข็งดีว่าลายมันมันอยู่ตัวเพราะอากาศเปลี่ยนปั๊บร่วงเอาน้ำเจ้าหน้าที่เอาน้ำแข็งสาดทั้งวันนะ คือมันพัฒนาต่อไม่ได้ อืม แล้วยังว่าเดินผ่านมานี่ปั้นไม่ได้ทำไงตอนนี้ใช้นิ้วชี้แล้วเนี่ยกับนิ้วซ้ายนี่บวมเนี่ย อืมก็ถึงได้ว่าเสียดายว่ามัน ในแปดหน้าเนี่ย มันเห็นเลยว่ามันได้สามแล้วอะ อย่างน้อยๆก็พัฒนาเป็นพิมพ์ยางเก็บไว้ก่อนก็ยังดีใช่ไหมฮะโอเคแล้วเดี๋ยวค่อยจัดซื้อไปอีกทีหลังแต่ตรงนี้มันทำไงดำเนินการต่อจากนี้ทำไงอะ ผมว่าพวกพวกเราอาจจะคิดว่าเอออาจารย์ปั้นฟรีปั้นมาอะไรก็ได้คิดอย่างนี้เหรอ <laughs> ไม่ใช่ไม่เออไม่ใช่นะอืม เสียดายด้วยอ่ะเสียดายความคิดเสียดายความรู้สึกว่าโอ้เรารู้สึกมาได้ทั้งขนาดนี้เนื้อหาสาระทั้งสี่ทั้งแปดอันเนี่ยจบหมดแล้วด้วยนะว่าอันไหนเป็นอะไรไปอะไรนะฮะมันสอดคล้องกันยังไง เออ เสียดาย เนี่ยพออากาศอย่างเงี้ยแล้วเริ่มรู้สึกอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยอยู่ไม่ได้แล้วนะไม่ใช่เกี่ยวกับตากแดดนะคุณวิทยาแค่ในร่มเนี่ยถ้าสามสิบขึ้นเนี่ยมันเริ่มมีปัญหาแล้ว ขนาดดินน้ำมันอย่างเงี้ยมือยังเป็นอย่างนี้เลยถ้าเอาถ้าทำเอาถ้างั้นมีคนเอา ไอ้ไอ้อาร์ตว่าอาจารย์ก็ทำผสมดินมันให้แข็งขึ้นสิก็ดูมือกูที่ขนาดดินน้ำมันไม่แข็งยังเป็นงี้อ่ะ อืม มันทำให้แข็งขึ้นได้ อืมแต่ว่ามันปั้นไม่ได้ ก็ก็ไม่รู้สิว่าจะต้องทำยังไงนะแต่ว่าถ้าไม่ถ้าไม่รับรู้ความเข้าใจผมก็ ผมก็ไม่รู้จะทำไงเพราะอธิบายไว้เยอะมากแล้ว ไอ้โปรเซสต่างๆเนี่ยเขาไปที่บ้านเขาก็เห็นก็พาไปดู อืม
คือแต่ตัวแกก็เหมือนกับว่าแกแกเริ่มต้นไม่ถูกอ่ะอ่าแกก็เริ่มต้นไม่ถูก
แกก็คงระมัดระวังอะพูดไปแล้วแก พูดไปแล้วไม่ได้เกิดจากความอะไรคือระมัดระวัง
ใช่
เรื่องความจะมาให้ผิดพลาดนะไหมรักษา ผลประโยชน์อะไรยังไงก็ตามใจเถอะแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับเหตุผลในการใช้จ่ายนะ เออไม่งั้นมันก็ พูดง่ายๆไม่มีของทำงานยังไง ใช่ไหมสั่งซื้อตะปูมาไม่ได้สักทีสองปีแล้วเนี่ยยังไม่ได้ตะปูไปตอกเลยเนี่ยแบบนั้นอ่ะ อืม แล้วมันทีนี้มันก็กระทบเรื่องแผนดำเนินการไปหมดเลย อืม
ก็เลยว่าเอออาจารย์ก็ตั้งใจว่าเออปีนี้อยากจะให้ภายนอกมันจบแล้วนะ
โอ้โหมันเห็น
แล้วแล้วคุณยังไม่ไม่จบกันอย่างเงี้ยแล้ว
มันมันเห็น
ที่เหลืออีกจะจะไปจบกันตอนไหนอะไรเงี้ย
มันเห็นฝั่งจริงๆนะที่แรกก็กลัวหน้าบันมากเลยไงไอ้ที่ผม แบบตายเป็นตายเนี่ยสองเดือนตอนหนาวๆนะผมจะดูกำลังตัวเองเพราะตอนนั้นคนเดียวเลยนะ ไม่มีใคร ดินก็ไม่มีคนทำให้อะ ดินให้ใครทำรู้ไหมไอ้บีเลซึ่งเป็นช่างเขียนอ่ะมาต้มดินให้ทีอ่ะมากรองอ่ะเพราะไม่มีคนเลย นะมาเออก็ทำเนี่ยโอ้ยพอมันมันได้อ่ะมันได้เนี่ยเนี่ยไอ้หน้าบันคุณตยามุกเด็ดเนี่ยเสร็จแล้วสองอันเลยไม่ซ้ำกันด้วย แล้วไอ้มุกนี้เนี่ยไอ้คู่นี้เสร็จทั้งคู่อาจารย์
ชั้นสองใต้
ใช่ฝั่งใต้เสร็จหมดเลยเนี่ย อันเอาไปทำพิมพ์แล้วแปดช่อนะ แล้วก็เก็บพิมพ์ไว้เพราะว่าตัวมันแย่ร่วงลงมาเนี่ย เออท็อปไอ้ไอ้พวกองค์ประกอบ ไอ้
อ๋อได้ครับ
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าไม่เป็นไรแต่ว่าต้องแปดเลยนะ
ได้ได้ครับ
เพราะไม่เหมือนกันนะไม่ใช่แปดพูดผิดมันต้องเพราะว่าไอ้จั่วไอ้ซ้อนที่สองกับซ้อนที่สี่เนี่ยดูมันเท่ากันมันไม่เท่านะเอ้ยแต่ไม่เป็นไรนี่เอ้ยไม่ไม่ได้เพราะอ้างอ้างอีกตัวเลขด้วยหรือว่าต้องสำรวจใหม่
ต้องสำรวจ
เอางี้เอานั่นมาดูดีไซน์ส่วนไอ้ตัวเลขให้สำรวจใหม่เอา
ครับ
เออถ้างั้นก็ก็ก็ ก็
เอาทุกด้านเลยครับ
อ่าซ้อนซ้อนอ่าเอาเอาทุกด้านดีกว่า
ครับตัวเลขเอาทุกด้าน
แต่ดีไซน์เนี่ยตัวเลขเอาทุกด้านแต่ดีไซน์มันมันแค่ หนึ่งสอง สามสี่เอง
ครับ
อ่าครึ่งหนึ่ง อืม ก็คือมุกเด็ดหนึ่งมุกประเจิดหนึ่งและมุกใหญ่หนึ่งมุกใหญ่สองสิ เพราะไอ้นี้กับไอ้นี้ไม่เท่ากัน โอ้โหเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย คือลำยองกับหน้าบันเนี่ย มันไปด้วยกันทีนี้ว่าไอ้ที่ ที่บริษัทประดิษฐ์เขาเสนอราคาไปหรือยังก็ตามใจเนี่ยแต่ว่าลำดับเนี่ยมันกลายเป็นว่าคันทวยเนี่ยก่อน เพราะว่าคันทวยมันมีแบบอยู่นานแล้ว ใช่ไหมมันก็เสร็จหมดเนี้ยตอนนี้ทำพิมพ์ครบหมดแล้วนะ ตอนนี้บริษัทเขาทำพิมพ์ไปล่วงหน้าแล้วเพราะว่ามันมันไม่รอไม่ได้อะ เนี่ยบัวหัวเสาก็เสร็จแล้ว นะบัวแวงเนี่ยเหลือแต่บัวโถนี้บัวโถนี้เขาปั้นไปแล้วใช่ไหมอันหนึ่งอ่ะเฮ้ยบอย บอยบัวโถนั่นน่ะใช่อันนี้ไหม
เอ่อวัวโถ
นั่นน่ะสิใช่อันนี้ไหม ใช่อ่าแล้วส่วนส่วนมุกประเจิดยังไม่ไม่มี มุกประเจิดตัวแค่นี้ยังไม่มีเออ
ยังครับ
เนี่ยก็หน้าบันนะทีนี้หน้าบันก็อย่างที่พูดตัวหน้าลายหน้าบันนะเสร็จแล้วสามส่วนองค์ประกอบอื่นๆเนี่ยทั้งหมดแปดนะไอตัวจั่วเนี่ยแต่ว่าอันอื่นๆเช่นไอหน้าอุดตับสองตับสามหน้ากระดานปิดคือกระจังสาหร่ายลงพึ่งไอนี้ยัง กำลังจะให้เขาให้ ให้เขาเอาแบบดีไซน์แล้วก็สำรวจ หน้างานไป ว่าตัวเลขมันยังไง ไปเนี่ย เออ เนี่ยมีแค่ สามรายการนี้เท่านั้นส่วนไอ้ ส่วนไอ้ ประตูเนี่ยสองสี่ ไหนปะหนึ่งสองสี่หกอันเนี่ย ไอ้นี่สุดท้าย ใช่ไหมประตูทางด้านที่เรายืนเนี่ยสี่ใช่ไหมออกเหนือใต้นี่สี่เป็น ไอ้ซุ้มทรงบันแถลงออกตกเป็นซุ้มบทบุษบกอีกสองเนี่ยเนี่ยไอ้เนี่ยเนี่ยสด ไอ้ไอ้สองสองชิ้นสุดท้ายนอกจากนั้นหมดแล้วจบข้างบน ไอ้เจดีตรงมุกเด็ดนี้ก็เขาก็หล่อมาต้องสองปีแล้วใช่ไหม จนกระทั่งหายอ่ะ มันเอาไป
หายได้ไงผม
มันเอาชิ้นส่วนไปต้มมั้ง
ไม่หายอาจารย์ไม่หาย เช็คแล้วครบครับอาจารย์
เนี่ยคุณวิทยามันเสร็จเห็นเห็นน่ะ อืม โอ้มันจะไปรอทำไมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวยอดเขาก็อีกเดือนนึงก็ได้เห็นแล้วไงยอดข้างบนน่ะ ท็อปไอ้เนี่ยไอ้สีเนี่ย สีที่มันเป็นสีแดงที่มันเป็นเพดานเป็นไอ้พวกแปรหัวเสา พวกไขลาพวกเนี้ยที่เป็นไม้ไปเลยเนี่ย โปรยไว้อย่างนี้ก็ดีไอ้พวกเนี้ยมันจะสรุปได้ต่อเมื่อเอาลำยองขึ้นไป ลำยองซึ่งมันก็เป็นสีอย่างงู้นใช่ไหมฮะเนี่ยสีเนี่ยมันต้อง มันต้องอาจจะต้องเข้มกว่านี้ด้วยซ้ำอ่ะไม่งั้นมัน ใช่ไหมมิติมันโกหกนะมันลอยออกมาใช่ไหมนั่นแหละ เออทีแรกก็ทีแรกที่บ่นเทาะบอยอะว่าไปทาสีอะไรมืดตึ๊ดอย่างนั้นอะเผลอๆจะต้องมืดกว่านี้ด้วย สีแดงของคุณเนี่ย พอเอาเครื่องลำยองขึ้นพอเครื่องลำยองต่อไป มันก็จะเป็นสีอย่างนั้นงั้นใช่ไหม
ครับ
แล้วมันเนี่ยมิติลึกเนี่ยมัน ถ้าเกิดสีมันอ่อนมันอาจจะทำลายระยะใช่ไหม
ครับ
สีของคุณเนี่ยมันตั้งต้นถูกแล้วนะ อาจจะต้องเข้มกว่านี้ด้วยซ้ำ
ครับ
ถ้าไปมองเฉพาะท้องไอ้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 ท้องเพดาน ตับสี่เนี่ยมันก็รู้สึกสิเพราะมันไม่เกี่ยวข้องกับไอ้พวกนี้
ครับ
แต่ตรงนั้นก็มีการทวยอ่ะนะซึ่งต่อไปก็จะพัฒนาสีเป็นสีเข้มสีฟ้าอะไรไปตามเรื่องมันใช่ไหม
ครับ
เออเพราะฉะนั้นสีเนี่ย ใช้ได้อาจจะต้องทำน้ำหนักเพิ่มด้วยซ้ำ อืม เนี่ยมองมองขึ้นไปดิมองตรงคันบวยอ่ะ ผ่านเข้าไปในกลุ่มสีโลหะ
ครับ
ใช่ไหม ถ้าเกิดเราจะทำให้มันกลมกลืนตรงไขลาเนี่ยมันต้องกลมกลืนนะ มันก็ต้องเข้มกว่านั้นนะ
ครับ